โอเคแล้วครับ ก็มีหลายคำเรียกร้องมานะครับว่า All Star Defense นะครับ อ่ะในที่สุดผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้ผมขออนุญาตเปิดเพจก่อนนะครับ เพราะว่าการจะเล่นเกมนี้ให้เก่งไวๆต้องมีตัวเทพๆนะครับ กับ 180 เพชรเลยนะครับ ตัวที่พี่จะหานะครับ ก็ต่อจากครั้งก่อนที่หาไป แต่ไม่ได้ ก็คือตัวนี้ครับ Metal Fisher นะครับ อ่ะแล้วก็มีตัวมาใหม่นะฮะ นี่มีโบอานะครับ แล้วก็มีตัวจากเรื่องเฟสนะครับ อ่ะพร้อมแล้วนะฮะ ไปลุยกันเลยนะครับ3บวก1กลายเป็น4นะครับ แพ็คโอเค เริ่ม ปลาแพ็คที่1เบ่งกล้าม ผมก็จำได้ว่าถ้าจะโตดีนี่คือต้องเป็นอะไรนะบอลกิงกิสีสีส้มหรือเปล่า อ่ะไปไวๆเลยครับ อุซบมาทำมะเขืออะไร นามินะฮะ คือจบไวมาก นี่คือ1แพ็คแล้วเหรอ ไวเกิน อ่ะออกมาทำใจแป๊บหนึ่งไปต่อ ถ้าไม่ได้ตัวดีนี่ผมไม่เล่นนะคุณผู้ชม กาเมกาเมคุณได้รับการข้อเสนอแลกเปลี่ยนโนบ กดผิด จะให้อะไรตัวอะไรผมบิ๊กมัม เอามาทำไมอะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปิดแพ็คอยู่ ปิดไป เฮ้ย เอเมน5ดาว เก่งปะวะคุณผู้ชม โอ้มาแล้วครับ5ดาว เก่งไหมอะตัวที่เป็นแสงแสงอะแต่ถ้าจะเก่งจริงคือมันต้องเป็นดาวอีกสีหนึ่งปะที่เป็นดาวแบบ2สีอะไม่มาครับ อะไรคือ <laughs> คือมันกระตุกให้ผมตกใจทำไมวะ หมดแล้วครับแพ็ค2เฮ้ย อีก2แพ็คสุดท้ายเท่านั้น ไป ถ้าแพ็คนี้ยังไม่ได้อีกนี้ผมไม่เล่นนะเกมเนี้ยเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> F Leaser ฟิเซอร์แล้วกันฟิเซอร์5ดาวครับ เป็นระดับดาว2สีด้วยนะฮะคุณผู้ชม ดีป่ะวะ เฮ้ยแต่มันเป็นตัวที่ผมอยากจะได้ มันต้องดีแหละ อ่ะคุณผู้ชมเหลือแพ็คหนึ่งครับ เป็นแพ็คฟรีนะครับ นี่ที่ผมได้มาตัวนี้เลยนะ ตัวที่ผมตั้งเป้าอยากจะได้ตอนแรกนะครับ ถ้าใครตามผมมาตั้งแต่คลิปก่อนๆนะ คือผมเปิดไปหลายรอบมากนะกับไอ้ตัวเนี้ย คือข้อดีของมันคือมันตีแอร์ได้นะคุณผู้ชมตัวต่อไปนะครับ ต้องเป็นตัวนี้แหละคิเรโตะและคิเรโตะจะต้องมาแล้วครับ จัดไปเลย คุ้มๆ4แพ็ค2ตัวไปเลย อ่ะ skip ไปเลยครับ ก็คือถ้าดีนี่คือมันจะมีเพลงขึ้นใช่ไหมผมจับสังเกตได้แล้วถ้าผมจะรอฟังเพลงอย่างเดียวไปนะ ขอเพลงหน่อยครับ ดีเจ โต๊ะ2ขอเพลง โอเคคุณผู้ชม เรียบร้อยไปครับกับ4แพ็คนะครับที่เป็นเพชรนะ ก็ได้ตัว5ดาวมา1ตัวนะครับ เป็นตัวที่ผมอยากจะได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันตก meta ไปหรือยังนะครับเพราะว่าคลิปก่อนผมใช้เวลาอัดไป2เดือนที่แล้วมั้ง หรือ3เดือนนี่แหละ คือนานมากนะครับแต่ว่าก็ยังคงอยากได้อยู่นะครับเพราะมันตีแอร์ได้เนาะก็ถ้ามันตก meta หรือไม่ตก meta ยังไงนะครับคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวไหนเก่งไม่เก่งบอกผมด้วยนะ คือผมมี5ดาวเยอะมาก ดูนะกดไปนี่ มี4ดาว4ดาวเนี่ย5ดาวก็มีเนี่ย ตัวไหนเก่งก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับฝากจัดทีมให้ผมนิดนึงนะครับว่าผมควรจะมีตัวอะไรบ้าง แน่นอนอ่ะน่าจะต้องมีฟิสเซอร์ละฟิสเซอร์5ดาวต้องมีแหละ แต่ว่าเนี่ยดูดิเนี่ยผมมี5ดาวด้วยเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ก็มี5ดาวตัวนี้ก็5ดาว ตัวนี้ก็ว่าเก่งนะครับอูรูเนี่ยไม่รู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่า เยอะมากครับโอเคถ้าใครดูคลิปนี้นะครับฝากจัดทีมให้ผมนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ